สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2024 นะครับ เวลา เที่ยง 40 นาทีนะครับคลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นในวันที่ 13 นะครับ เวลาตี 5นะครับเช้าวันที่ 13 เวลาตี 5จะเปิดเป็นสาธารณะไว้นะครับ ตั้ง schedule ไว้ คลิปนี้ก็จะเป็นตารางฟุตบอลไทยลีก 1 นะครับ นัดที่ 10 ฤดูกาล 2024-25 นะครับ ประจำวันที่ 17-21 ตุลาคม 2024 นะครับ ที่จะ kick off กันนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปแอดวิ่งไปวิ่งมาก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ตารางฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 10 นะครับ นัดที่ 10 ของฤดูกาลนะครับ เปิดหัวมาเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานีตรงกับวันพฤหัสที่ 17 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกานะครับทูบอลไทย 1 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ที่2เนี่ยจะข้ามไปวันเสาร์เลยนะครับ วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนะครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับนครราชสีมา FC นะครับสวัสดิ์แคทต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC นะครับทรูบอลไทย 1 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 19 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกานะครับทรูบอลไทย 2 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุมโมนี่คู่นี้บิ๊กแมตช์เลยครับบิ๊กแมตช์เลยครับตรงกับวันที่ 19 ตุลาคมเวลา 20 นาฬิกานะครับทรูบอลไทย 3 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับข้ามมาวันอาทิตย์ละวันที่ 20 ตุลาคมนะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับทรูบอลไทย 1 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมเช่นกันนะครับเวลา 18 นาฬิการาชบุรี FC ต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม ตรงทรูบอลไทย 2 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ นครปฐมยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของ PT ประจวบนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับทรูบอลไทย 3 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับและคู่สุดท้ายประจำอาทิตย์นี้ ระยอง FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนะครับเวลา 19.00 เช่นเดียวกันนะครับทรูบอลไทย 1 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับนี่คือ ทั้งหมดใน นัดที่ 10 นะครับ ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 ตุลาคมนะครับที่จะถึงนี้ครับหลังจากฟีฟ่าเดย์แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวตารางคะแนนเรามาสรุปกัน ต่อเนื่องเลยครับผมสักครู่ครับ สำหรับตารางคะแนนนะครับผมล่าสุดเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ครับถึงแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องได้เปรียบเลยนะครับเนี่ยแข่ง7ชนะ6เสมอ1แพ้0นะครับมีอยู่19แต้มนะครับก็เลื่อนมาจาก ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องไปแข่งบอลถ้วยเอเชียนะครับแล้วก็บอลถ้วยอาเซียนนะครับ ก็ทำให้ บุรีรัมย์จะแข่งน้อยกว่า2นัดนะครับผมนำเป็นที่1นะครับมีอยู่19แต้มนะครับตามตารางเลยนะครับ อันดับที่2คือการท่าเรือ FC นะครับการท่าเรือในแข่ง9ชนะ5เสมอ3แพ้1มีอยู่18แต้มนะครับ อันดับที่3นะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแข่ง9ชนะ5เสมอ3แพ้1นะครับมีอยู่18แต้มนะครับคะแนนเท่ากันกับการท่าเรือเลยครับ ตามหลังบุรีรัมย์อยู่1แต้ม จี้ติดแล้วครับแต่ว่าคนละรอบนะครับ <laughs> คนละรอบเลยนะครับ เดี๋ยวบุรีรัมย์ชนะอีก2นัด ก็น่าจะนำโด่งห่างทิ้งห่างไปเหมือนเดิมนะครับ แอดมินคิดว่าอย่างนั้นนะครับส่วนตัวแอดมินคิดว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่าก็รอลุ้นกันต่อไป อันดับที่4อุทัยธานี FC นะครับ แข่ง9ชนะ4เสมอ3แพ้2นะครับมีอยู่15แต้มนะครับอยู่ลำดับที่4ตามมาด้วย BG ปทุมนะครับที่จะลงฟาดแข่งกับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับไปเยือนนะครับ BG เนี่ยชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยจะไปเยือนถิ่นเก่าแล้ว แข่ง8ชนะ4เสมอ2แพ้2นะครับมีอยู่14แต้มอยู่ลำดับที่5นะครับ BG ปทุม อันดับที่6สุโขทัย FC นะครับ แข่ง9ชนะ4เสมอ1แพ้4นะครับมีอยู่13แต้มนะครับ ตามด้วยสวาทแคทนะครับลำดับที่7นะครับนครราชสีมา FC แข่ง9ชนะ3เสมอ4แพ้2มีอยู่13แต้มนะครับ อันดับที่8คือราชบุรี FC นะครับแข่ง9ชนะ3เสมอ3แพ้3มีอยู่12แต้มนะครับ อันดับที่9คือเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแข่ง7เนี่ยแข่งน้อยกว่าชาวบ้านเขา2นัดนะครับ ก็มีเลื่อนให้กับเชียงราย1นัดแล้วก็เลื่อน ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นบุรีรัมย์นะครับ1นัด เดี๋ยวติดตาม ยืนยันกันอีกทีหนึ่งนะครับ แข่ง7ชนะ3เสมอ3แพ้1นะครับมีอยู่12แต้มนะครับเท่ากับราชบุรีครับมีอีก1ทีมครับที่ได้12แต้มคือทีมของโค้ชเตี้ยนะครับ PT ประจวบ FC นะครับแข่ง9ชนะ3เสมอ3แพ้3ครับมีอยู่12แต้มนะครับ อันดับที่11นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับแข่ง9ชนะ3เสมอ2แพ้4มีอยู่11แต้มนะครับ อันดับที่12คือหนองบัวพิชยะนะครับแข่ง9ชนะ2เสมอ3แพ้4มีอยู่9แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่13ครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแข่ง7ชนะ2เสมอ1แพ้4มีอยู่7แต้มนะครับ อันดับที่14คือระยอง FC นะครับแข่ง9ชนะ1เสมอ2แพ้6นะมีอยู่5แต้มนะครับอันดับที่15นะครับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับแข่ง8ชนะ1เสมอ1แพ้6มีอยู่4แต้มนะครับ สุดท้ายคือขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับอันดับที่16แข่ง9เสมอ3แพ้6มีอยู่3แต้มนะครับนี่คือล่าสุดของตารางคะแนน ไทยลีก 1เลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออภัยนะครับแอดมินมานั่งทำคลิปอยู่หน้าบ้านนะครับก็อาจจะมีเสียงแทรกครับเสียงนกเสียงกาเสียงรถ แทรกเข้ามาก็ขออภัยนะครับอ่ะติดตามรับ ชมกันต่อไปเลยครับ สไลด์ที่3นะครับหลังจากตารางนี้ก็ สามารถติดตามรับชม ดาวซันโว ในล่าสุดเลยครับแอดมินเอาลำดับที่6ประตู5ประตู4ประตูนะครับตามลำดับเลยครับ ลำดับที่1นะครับจะเป็นกินเยเม่บิสโซลี่ของบุรีรัมย์นะครับยิงได้6ประตูนะครับนำโด่งอยู่ก็ตามด้วย5ประตูมี4ท่านนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายสุภชัยใจเด็ด ธานากะของราชบุรีแล้วก็โจนาธานอากูเกโรของอุทัยธานีนะครับ4ประตูนี้มีหลายท่านนะครับไปติดตามรับชมกันได้นะครับ cover โดยดนตรี1นาทีนะครับที่สไลด์อันดับดาวซันโวนะครับอ่ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ